สวัสดีครับพี่ๆน้าๆน้องๆวัยรุ่นนะครับผู้ที่มีใจรักในกีฬายิงปลานะครับและการใช้ชีวิตกลางแจ้งแบบน้าทีนะครับ วันนี้เราไปตามดูน้าทีกันนะว่าจะไปยิงปลาที่ไหนแล้วก็จะได้ปลาอะไรกันบ้างนะครับ ตรงวันนี้ลมแรงมากๆเลยครับหนาวด้วยครับเมษาหน้าหนาวครับผมตอนนี้เดือนเมษานะครับแต่หนาวมากเลย ช่อนครับไปช่อนขึ้นมาตัวเหลืองเลย เจอแล้วครับวันนี้หมายเด็ดลมแรง
ของจริงมาแล้ว
สอยมะขามเทศแล้วครับ มีประโยชน์นะปืนนะ ไม่ได้ยิงปลาสอยมะขามเทศแล้วครับ อยากได้อันนี้วะอันใหญ่ <laughs> เอาไม่ถึง อร่อยนะครับหวาน เก็บนานๆได้เจอต้นอร่อยอร่อย วันนี้ต้องเก็บแล้วครับ ปลาไม่ได้ยิง
แล้วพี่เอาอะไรเหน็บมาเนี่ย
ฮะ
ไม้
มันสั่นไงดังแก๊ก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 อะ ยัดไปทั่วเลย โอ้อร่อยต้นนี้อร่อย พวกนี้ไม่หนาวกันเหรอ เอ้า โดนนะครับ ปลาสลิดมั้ง สลิดครับผมขึ้นไกล โดนนะครับปลาสลิด วันนี้เฝ้ายิงปลาสลิดตรงนี้ก่อนละครับ ให้นั้นหนึ่งล่วงหน้าไปก่อน ขึ้นเป็นฝูงเลย โดนแล้วครับโดนแล้วครับจะหลุดอีกไหมเนี่ย สลิดนะ เอาโดนสองตัวเลยครับ อุ้ยขาด ไปตัวหนึ่ง เอาขาดสองตัวเลย โว้ อะไรวะเนี่ย โดนสองตัว <laughs> สี่ตัว ขาดหมดเลยครับโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โหขาดไปหมดเลยเมื่อกี้โดนสองตัว ก็โดนนะครับ จะขาดอีกไหมเนี่ยตัวเนี้ย ขาดไปหลายตัวมากแล้วครับสลิด ระยะน่าจะ15 เมตรน่าจะได้ครับผม10 กว่าแน่นอนครับแต่ว่าถึง15แล้วประมาณนี้ หลุดไป 4-5 ตัวแล้วครับ เนาะ ยังมีขึ้นอยู่ ตัวน้อยอยู่เฉยเลย โดนนะครับปลาสลิด หัวทิ่มเลยครับ ปลาสลิด หัวทิ่มเลย โดนหัวเลยครับ โดนเอาหลุดไปอีกแล้ว เอาอยู่ ว่าหลุดอีกแล้วมันวิ่งย้อนสาย สลิด โอ้โห หลุดไป เป็น10 ตัวแล้วมั้งอะถ้าไม่หลุด โดนนะครับปลานิลปลานิล เข้าหัว ไอช่อนครับไอช่อน ตัวไม่ใหญ่ครับแต่ว่า โดนนะครับหงายท้องเลย เข้าหัวทะลุหางเลยครับ อย่างนี้บอกครับ ทะลุออกหางเลย เข้านี่นะครับ ทะลุนี่เลย เป็นปลาย่างเลยครับ ตรงดิ่งเลย
ยิงโรลเลอร์มันนิ่งดี
พี่ว่ามันนิ่งตั้งนานแล้วนะถ้ายิงยางมันสะบัดไง มันเลยดูแกว่งๆ ครับนั้นหนึ่งก็จัด red dot มาเหมือนกันแล้วครับ ใช้แบบเลนส์มันไม่สู้แดดนะเอาเลยใส่แบบนี้เลย BSA ครับ เติมน้ำมันกันก่อนเดี๋ยวกลับบ้านนะครับ กลับบ้านกันแล้วนะครับเย็นแล้วกับน้าหนึ่งวันนี้ สวัสดีนะครับจบคลิปก่อนนะครับผมสวัสดีครับน้าหนึ่งสวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ